ผู้ที่มีสายยานของพระราหูคุ้มครองกาย จะมีนิสัยดังต่อไปนี้ ก่อนอื่นกดหัวใจกดแชร์กดติดตาม ว่ากันว่าพระราหูเป็นเทพลำดับที่ 8 ซึ่งมีกำลังนพเคราะห์เป็น 12 ซึ่งตามความเชื่อของคนจีน มันแปลว่าเลขแห่งความร่ำรวย ส่วนชาวตะวันตกจะแปลว่า Infinity หรือไม่มีวันสิ้นสุดนั่นเอง ซึ่งหมายถึงความยั่งยืน ซึ่งโดยพระราหูเป็นเทพประจำวันพุธกลางคืน ทางโหราศาสตร์นั้นถือว่า ท่านมีพลังคุมธาตุน้ำและลม อันมีนิสัยนักเลงไม่เกรงกลัวใคร
คนวันไหนราศีใดมีพระราหูคุ้มครอง ต่อให้ราหูย้ายก็ไม่ร้ายอย่างที่คิดครับ กดหัวใจกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ได้แก่คนวันพุธกลางคืน คนวันเสาร์และคนวันอังคารครับ ส่วนราศีนั้นได้แก่ ราศีมีน ราศีเมษ ราศีเมถุน ราศีกัน ราศีตุล ราศีธนู และราศีกุมครับ ซึ่งวันและราศีดังที่กล่าวไว้นี้ไม่ควรบูชาพระราหูนะครับ เพราะเป็นเทพที่ถูกโฉลกกับวันและราศีดังกล่าว ซึ่งท่านจะคอยคุ้มครอง คุ้มภัย ให้เรานั้นพ้นเคราะห์หนัก สามารถดลบันดาลโชคลาภและหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปครับ